รอน้องสองปีพังทลาย ซอสะใภ้เกาหลีร่ำไห้แจ้งข่าวร้าย ชีวิตไม่ได้สบายอย่างที่คิด เก้า มิถุนายน คุณซอสะใภ้เกาหลี By Korea ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่มีผู้ติดตามกว่า สองจุดสี่เจ็ด ล้านคน ได้โพสต์คลิปชื่อว่า อี พี เจ็ดเก้าห้า ซอมาแจ้งข่าวดีที่สุดและข่าวร้ายที่สุดในเวลาเดียวกัน ให้กับ เอฟ ซี ได้ทราบพร้อมกันค่ะ โดยคุณซอได้แจ้งข่าวเศร้าสูญเสียลูกในครรภ์ที่พยายามตั้งท้องมากว่า สอง ปี คุณซอสะใภ้เกาหลีเล่าว่า เธอไปปรึกษาหมอเพราะอยากมีน้องมาก หลังพยายามกันเองมา สอง ปี จึงไม่อยากเสียเวลาแล้ว แต่หมอขอเวลา สาม เดือนในการช่วยแบบธรรมชาติก่อน พร้อมช่วยนับวันให้ ซึ่งซอตั้งท้องตอนเดือนหก แต่มารู้ตัวตอนเดือนเจ็ด ตอนนั้นดีใจและตกใจด้วย พอรู้ก็ไปฝากครรภ์และไม่ได้บอกใคร รอ สาม เดือนก่อน ตามความเชื่อ ซึ่งก็มีเพียงครอบครัวเท่านั้นที่รู้ แต่หลังตั้งครรภ์ได้ สิบสอง สัปดาห์ หมอตรวจพบว่าตรงต้นคอน้องหนาเสี่ยงเป็นดาวน์ซินโดรม จึงให้เราไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลในกรุงโซล โดยการเจาะน้ำคร่ำ ผลออกมาวันนั้นว่าน้องปกติดีก็ดีใจมาก นับวันรอให้ครบ สิบแปด สัปดาห์ เพื่อจะแจ้งข่าวดีนี้กับแฟนคลับ แต่พี่ชินสามีมีโอกาสไปคุยกับหมอแบบส่วนตัวอีกรอบ และอยากให้ไปตรวจเพิ่ม เนื่องจากหมอบอกกับพี่ชินว่าการตรวจนี้เป็นแค่เบื้องต้นยังไม่ละเอียด พี่ชินก็ยอมเสียเงินเพิ่มเพื่อตรวจแบบละเอียด ส่วนซอเองที่ตอนนั้นยังไม่รู้ ก็ใช้ชีวิตปกติด้วยความสบายใจ ทั้งยังตัดต่อคลิปไว้เพื่อเตรียมจัดแจ้งข่าวดีนี้ให้แฟนๆรู้ในวันที่สองกันยายน ซึ่งผลออกมาหลังจากนั้นสองอาทิตย์ ก่อนวันที่สองกันยายน ผลปรากฏว่าโครโมโซมทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัว เจอคู่ที่ ยี่สิบสอง มีปัญหา ซึ่งเกี่ยวกับหัวใจของน้อง มีความเสี่ยงว่าน้องคลอดออกมาอาจมีปัญหาเรื่องหัวใจ ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่หมอไม่อยากให้เสี่ยง อยากให้ยุติการตั้งครรภ์ โดยวันที่สองกันยายน วันที่ตั้งใจจะปล่อยคลิปบอกข่าวดีนี้ กลับเป็นวันที่ซอไปยุติการตั้งครรภ์ น้องก็ไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว คลิปที่ผ่านๆมาที่ทุกคนอวยพรให้ซอก็ขอบคุณมาก หลายคนที่ส่งข้อความเข้ามาถาม แต่ซอไม่ได้ตอบก็ขอโทษด้วย เพราะตนไม่มีกำลังใจที่จะตอบ ตอนนี้พอตกเย็นมายังไม่อยากเดินเข้าไปในห้องเลย ซึ่งหากใครที่เคยเป็นแบบเดียวกัน คงรู้ว่าซอต้องเจอกับความรู้สึกแบบไหนบ้าง ถ้ายุติตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เดือน ก็ยังพอเข้าใจได้ แต่อันนี้คือ สี่ เดือนแล้ว อยู่ด้วยกันจนน้องดิ้นแล้ว ตอนดิ้นเราก็ดีใจ อายุครรภ์ก็เยอะแล้ว ก็ยังทำใจไม่ค่อยได้ สงสารเขา สงสารตัวเอง และสงสารครอบครัวด้วย เห็นหน้าสามี แม่ย่าก็สงสาร สงสารทุกคน แต่ไม่เป็นไร ดีกว่าเขาคลอดออกมาแล้วเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเราไม่รู้ เราจะยิ่งทรมานมากกว่านั้น ตอนแรกซอสะใภ้เกาหลีตั้งใจจะเก็บน้องไว้ แต่ด้วยคำพูดของคุณหมอและครอบครัว ให้เราทำใหม่ เราจะทนได้ไหม ถ้าลูกออกมาแล้วต้องเจ็บ ต้องไปหาหมอตลอด ซอก็คงทนไม่ได้ ทุกคนก็จะทุกข์ไปหมด ถ้าเขาโตมาแล้วเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ ค่าใช้จ่ายที่นี่ก็ไม่ได้ถูก มันสูงมาก จึงตัดสินใจยุติตั้งครรภ์ แล้วค่อยเริ่มกันใหม่ ทั้งนี้หลังจากซอสะใภ้เกาหลีโพสต์คลิปนี้ออกไป ก็มีแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้มากมาย ซึ่งคุณซอก็เข้ามาตอบในคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์จากทุกคนในคลิปนี้ คือกำลังใจทั้งหมดของซอและครอบครัวนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ คำพูดดีๆ ที่สร้างกำลังใจ และมาเติมเต็มในเวลาที่ต้องการที่สุดจากทุกๆคนมากๆนะคะ